อาสาสมัครเกษตรคนเก่งตอน วิธีการผลิตปุ๋ยมูลไส้เดือน
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ เราก็มาสัมภาษณ์อาสาสมัครคนเก่งของเรานะคะรบกวนแนะนำตัวด้วยค่ะ
ครับสวัสดีครับชื่อวีรพันธ์จันดีครับผมชื่อเล่นชื่อโจครับ
เป็นอาสาสมัครเกษตรที่ของ
ตำบลบางปลาอำเภอบางพลีครับสมุทรปราการ
ค่ะแล้วทำไมถึงได้มาเป็นอาสาสมัครเกษตรคะ
ก็เดิมทีทำงานบริษัทเอกชนนะครับแล้วก็ลาออกมานะครับแล้วคราวนี้ก็สนใจในการทำเกษตรก็คือเริ่มต้นคือทำฟาร์มไส้เดือนเพื่อผลิตปุ๋ยมูลไส้เดือนนะครับ แล้วก็ ไปขึ้นทะเบียนเกษตรกร ที่สำนักงานเกษตรอำเภอบางพลีนะครับ แล้วก็เจ้าหน้าที่ก็แนะนำ ให้ เข้าร่วมเป็นอาสาสมัครเกษตรครับ
ก็เลยได้มาเป็นอาสาสมัครเกษตรจนถึงทุกวันนี้นะคะ
พี่โจครับผมอยากทราบว่า อาสาสมัครเกษตรเนี่ยครับมีหน้าที่อะไรบทบาทอะไรบ้างครับผม
ก็หน้าที่หลักๆก็คือประชาสัมพันธ์กิจกรรมต่างๆของสำนักงานเกษตรอำเภอบางพลีให้แก่เกษตรกรในพื้นที่ทราบนะครับว่าช่วงนี้มี กิจกรรมใดๆมั่งแล้วก็อาจจะมีช่วงที่มี แมลงอะไรที่รบกวนพืชแล้วก็แนวทางวิธีการป้องกันอะไรอย่างเงี้ยครับ
พี่โจครับเห็นว่ามีในศูนย์พี่มีกิจกรรมอะไรบ้างนะครับ
ครับเป็น การเลี้ยงไส้เดือนเพื่อผลิตปุ๋ยมูลไส้เดือนนะครับแล้วก็มีปลูกผักไฮโดรโปนิกนะครับแล้วก็มีปลูกผักเคลนะครับ
ผมขอเข้าไปชมกระบวนการการเลี้ยงไส้เดือนของพี่ได้ไหมครับ
ได้ครับยินดีครับผม
ครับผม ครับพี่ในปุ๋ยมูลไส้เดือนครับมีวิธีการทำยังไงบ้างครับผม
ครับผมก็ สำหรับการเลี้ยงไส้เดือนเนี่ยเราก็จะเลี้ยงด้วย ขี้วัวนำขี้วัวนมนะครับ เอามาแช่น้ำ ประมาณ3 คืนนะครับเพื่อไล่ความร้อนนะครับ หลังจากนั้นก็เอามาใส่ภาชนะที่เราเลี้ยงนะครับโดยปกติเราก็จะใช้กะละมังนะครับขนาด50 เซนเนี่ยแล้วก็มีการเจาะรูด้านใต้นะครับ เพื่อเป็นการ ระบายน้ำนะครับไส้เดือนเนี่ยเขาชอบความชื้นแต่ไม่ชอบแฉะฉะนั้นเราก็เลยต้องมีรูระบายนะครับ สัดส่วนในการเลี้ยงไส้เดือนก็คือ ขี้วัว ใส่ได้ขี้วัว4กะละมังเนี่ยเราจะใช้ไส้เดือน1 กิโลฉะนั้นก็คือกะละมังหนึ่งใช้ไส้เดือน2.5 ขีดนะครับ ไส้เดือนแล้วก็รดน้ำให้ความชื้นนะครับเอาแค่เพียงชื้นไม่ต้องแฉะมากนะครับ หลังจากนั้น ภายใน1 เดือนไส้เดือนเขาจะย่อยขี้วัวทั้งหมดเป็นปุ๋ยไส้เดือนนะครับเราก็ทำการเอาไปร่อนแยกตัวกับมูลไส้เดือนนะครับตัวก็นำไปเลี้ยงต่อนะครับมูลไส้เดือนก็เอาไปจำหน่ายหรือเอาไปใช้งานนะครับ
อืม ครับผมแล้วประโยชน์ของมูลไส้เดือนนี่ครับใช้ทำอะไรได้บ้าง หรือ
คือก็คือถือว่าเป็นปุ๋ยอินทรีย์ชนิดหนึ่งนะครับ
ครับ
เราสามารถใช้ตั้งแต่ เบื้องต้นเลยคือสามารถนำมูลไส้เดือนล้วนๆเนี่ยไปเพาะเมล็ดได้ จุลินทรีย์จะช่วยทำให้เมล็ดพืชเนี่ยงอกไวนะครับ
อืม
ถ้าพืชที่ปลูกแล้วเราก็สามารถนำไปโรยโคนต้นได้เลย
ครับ
นะครับหรือนำไปผสมดินปลูกก็ใช้ ส่วนอื่นๆสามส่วนใช้มูลไส้เดือน1ส่วนเอาไปผสมเป็นดินปลูกนะครับ
ครับ
มูลไส้เดือนส่วนหนึ่งก็สามารถ นำไปทำน้ำหมักมูลไส้เดือนเพื่อไปลดบำรุงพืชได้นะครับ
อืมครับแล้วมีช่องทางการติดต่อที่จะ ซื้อปุ๋ยมูลไส้เดือนได้ไหม
ก็มีเพจชื่อฟาร์มยั่งยืนนะครับ
อืม
เข้า Facebook พิมพ์ฟาร์มยั่งยืนก็จะเป็นเพจของทางฟาร์มของเรานะครับผมสามารถจัดส่งได้ทั่วประเทศ
ครับผม อันนี้ ครับผมอันนี้ขอบคุณพี่โจนะครับที่ให้ความรู้ในเรื่องมูลไส้เดือนแล้วก็
ครับ
บทบาทหน้าที่ของ
ได้ครับ
การเป็นอาสาสมัครเกษตรครับผม
ได้ครับผมโอเคครับสวัสดีครับ
ขอบคุณครับ